สวัสดีงามๆครับ เอฟ ซี แฟนเพจปี่น้อยครับ ปี่น้อยแปลงผักกาดส้มไว้นี่นะครับเนาะนี่ครับผักกาดก็เอามาจากที่ลาดนี่แหละครับ ดองได้สองสามคืนมันก็ส้มแล้วนะครับเนาะ วิธีดองก็ง่ายๆนะครับเนาะเอาน้ำเข้าหมวกน้ำเช้าเข้าใส่เอาเกลือใส่ กว่ามันผสมก็เอาข้าวเหนียวใส่เห็ดสักเล็กสักน้อยนะครับเนาะ ได้สักสองสามวันกับ เหลืองอิงซิงอย่างตีหันนี่แหละครับ มาวันนี้วันหวยออกครับขอให้โชคดี มีโชคมีลาภกันกู้คู่กู้คนด้วยครับเด้อ ปี่น้อยถ้าถูกหวยวันนี้ปี่น้อยจะละเสียซาควายมาม่อคือพอบึดมาแรงนะครับเนาะหลังสี่โมงก็ว่ากัน วันนี้กินยำผักกาดส้มไปก่อน อ่าใครอยากกินเมนูอย่างเมืองเมือง เมืองใบเมืองบอดกับร้านปี่น้อยนี่แหละครับ อ่าปี่น้อยยำให้พอสักถ้วยนะครับเนาะยำให้เมียกินสักถ้วยครับ มามีขั้นตอนวิธีการเนี่ยจะได้มาพอปี่น้อยครับ เอาพริกแห้งมาหิงไฟครับ อันนี้เป็นปลาห้าแห้งเนาะครับเนาะเวลาเขาตำใส่ยำผักกาดส้มนี่มันจะหอม ล้ำครับ ปิ้งปลาดุกแอมเหียถ้ามีปลาสะเด็ดซ้ำมะครับ อ่าใจเย็นๆ อ่าต่ออีพอแล้วครับ ปลาดุกมาย่าง บุ่มสว่าบุ่มสว่าละไว้นี่ครับ เตรียมการทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยเอาปลาแห้งมาตำมาบดคือมันแหลกมันแหลวก่อน อ่า ใส่ห้าปลาแห้งนี่หอมครับ นี่เป็นปลาห้าปลาสลากปลากระดีนะครับเนาะ มาร้านปี่น้อยสั่งได้นะครับนะเป็นเมนูเมืองเมืองหันคลิปปี่น้อยแล้วกับมาร้านปี่น้อยก็ สั่งได้ครับ อันนี้กับพริกที่เขาไปหิงเนาะครับเนาะ ขาดไปได้กับคา คาแก่นะครับเด้อ นักขาน้อยมันจะได้หอมใส่กระเทียมครับหอมแดง นะใส่ไปต่ำครับ ยำผักกุมดองอันนี้แบบเดียวกันนี้เลยเด้อครับเด้อ ยำผักกาดส้มยำผักกุมดอง แหมน้อยก็ปลาเลือเนาะมาเดี๋ยวนี้จะเข้าหน้าห้อนออกแรงไปเรื่อยๆแล้วเนาะครับเนาะ แต่ข่าวบ้านเขายังเริ่มหนาวอยู่ยังหนาวบ่เชียงเตี้ยเนาะครับเนาะ มันหนาวเป็นบางวีบางวัน อ่ากะปิใส่ตัวไปเหี่ยน้อย นะครับยำ หอมครับหอมปลาแห้งนี่หอมไปหอมบด บึดก่อนหน้าถูกหวยก่อนเตอ ซาคือหอมมอ สาธุสาพระสาบละบกว้าง หวดได้กับวิทไปวิทมา <laughs> ก็ทำมัวจังก้อยเตอะ ก็ซื้อหวยนี่ซื้อรถแข่งได้เป็นกัน <laughs> อดใจตึ้มได้ว่าจะมาเล่นมาเล่นเนาะเอาเห็นน้อยนะ <laughs> อ่าน้ำพริกยำเขาก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ยำผักกาดส้มขาดบ่ได้เห็นเลยกับบะเขือพลอยบะเขือหวานนี่แหละครับนี่ ซาบะเขือพลอย อันนี้เป็นบะบะเขือหวานนะครับเนาะ ซอยใส่ครับ มีแก่กว่านี้เห็นน้อยกับเหมาะนะครับเนาะ ใส่ไปเลย มาพี่น้อยจะมากวนให้พอครับ กวนให้พอ อ่าพริกเปียกเขาตำกับละเลงได้เลยครับ โอ้หน้านี่เริ่มมีแล้วนะครับเนาะผักกุมผักกุมก็เริ่มดองกันละ ใส่ผักป้อมเห็นน้อย ใส่ใบหอมเห็นน้อย ขาดมาได้กับผงชูรสเนาะ <laughs> ใส่ไปเห็นน้อย ใส่น้อยลำน้อยใส่หลายลำหลาย ไปครับ ยำผักกาดส้ม กินต่อมาตอนน้ำปึ้งนะครับเนาะกินฮ้อนๆครับแดดฮ้อนๆ กินตำมะม่วงก้ายำผักกาดส้มก้ายำผักกุมกุมดองก้าโอ้ปลาเข้าลงครับ นะครับเรียบร้อยแล้วครับ วัตถุดิบผลิตเองที่ร้านนะครับเนาะปลูกเองดองเอง เนี่ยขายเอง มาไปได้ตักใส่ถ้วยพอครับ ผัดข้าวขโมยสังโคเตอะ เหมาะใบเหมาะบอด สุดยอดเมนูแห่งหนึ่งเมนูบ้านเฮา ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับ เอฟ ซี ไปหน่อยครับ เมืองกว่านี้บะหมี่ทำแล้ว ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วปะกันคลิปหน้าสวัสดีครับ